ขับรถมาทั้งวันทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลยค่ะ มาถึงที่พักนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาสองทุ่มนะคะ เราก็จะพักกันที่นี่นะคะ แม่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ตอนกลางคืนเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศเป็นตอนกลางวันให้ดูแทน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องพักของเรานะคะ ที่จังหวัดน่าน บันไดก็จะแบบว่าเวงเวงหน่อยนะคะ จังหวัดน่านนะคะ เป็นจังหวัดที่เงียบสงบนะคะใครอยากพักผ่อนอยากมาเที่ยวใช้ชีวิต slow life นะคะ แนะนำจังหวัดนี้เลยค่ะ เงียบมากแม้กระทั่งเราไปวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังเงียบเลยนะคะ อันนี้คือห้องพักนะคะ ขนาดมินิมอล ใจนะคะมินิจริงๆมินิมอลอ่ะเล็กมากนะคะ ห้องนี้ก็ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบบที่นี่เขาแต่งห้องแนวธีมอะไรกันแน่เนี่ย
แอบหลอนๆปะ <laughs> ภาพข้างบนอะ <laughs> หลอนๆไม่รู้
ป๊าป๊ากับแม่ก็เช็คเอาท์นะคะแปดโมงเช้านะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อนะคะ
Wow.
บรรยากาศที่พักนะคะ ที่นี่ก็จะเน้นเป็นแบบว่าเป็นแนวแนวอะไรดีเรียกแนวอะไร เออ ลงมาช้าๆก็ยังมีมุมกาแฟนะคะมินิบาร์เล็กๆนะคะ ให้เรารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ บรรยากาศโรงแรมนะคะ ก็จะออกแนวแบบว่าเมืองเก่านะคะ แล้วก็จะเพ้นผนังนะคะ เป็นรูปวัดต่างๆอนุรักษ์ความเป็นเมืองเก่าและล้านนาอย่างแท้ทรู เราก็ขับรถออกจากที่พักนะคะ วนเข้าไปในเมืองไปดูวัดกันหน่อยนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งพระธาตุและวัดนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ สวยงามหยดย้อยนะคะ เสร็จงานแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันค่ะ เพื่อนๆเห็นซ้ายมือไหม แม่ว่าเขาเอาปูนเทแน่ๆกันดินสไลด์ ส่วนป๊าป๊าก็บอกว่ามันเป็นภูเขา มันเป็นภูเขา เถียงกันตลอดทางละสิเอา ตอนจะกลับบ้านป๊าป๊าก็ดันมาหิวอยากกินร้านแบบบ้านๆ
เลิกเลย เลิกดีเลิกดี
บ้านๆข้างทางก็ได้สิจ๊ะ เจอร้านไหนจอดเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆข้างทางนะคะ เขตน่าจะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะที่เราแวะกันนะคะ
Wow.
เห็นร้านของฝากไม่ได้เลยต้องแวะ หมูยอหนึ่ง หนึ่งไม่พอจะจัดมาสิบ แคบหมูหนึ่งแคบหมูไม่พอจะจัดมาสาม น้ำพริกหนุ่มหนึ่งไม่พอเหมือนกันแคบหมูสามก็ต้องสามเท่ากันนะจ๊ะ อยากกินลาบจ้ะไม่ทันได้กินซื้อผงลาบไปลาบเองเลยจ้า กาละแมแล้วหนึ่งกาละแมล้านนา ไม่พอมาจ้ะ <laughs> กายศาสตร์จากโคราชมายังไงก่อน <laughs> แล้วก็ข้าวซอยทุเรียนจ้า ผ่านลับแลไม่กินทุเรียนได้ไง ทุเรียนคืออร่อยและจูซี่ มีความคิมมี่อร่อยคิดนิโมโตะมากไปลองนะคะ ทุเรียนลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์อร่อยมากๆเลย